ปรบมือรัวๆ มาตาลดา ลาจอเรตติ้งสุดปัง ดูสดทะลุล้าน ลาจอไปอย่างสวยงามสำหรับละครที่ทุกคนรักหมดใจ อย่างมาตาลดาทางช่องสาม เรียกว่าเป็นละครที่ได้รับคำชมล้นหลามจากทั่วฟ้าเมืองไทย และมีเรตติ้งไต่อันดับพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนครองอันดับหนึ่ง มีหนำซ้ำยังมียอดคนดูสดออนไลน์แรงถึงหลักล้าน ส่วนติดเทรนด์ทวิตเตอร์หรือ X อันดับหนึ่ง และติดเทรนด์โลกอันดับที่สามอีกด้วยสำหรับเรตติ้งตอนจบคว้าเรตติ้ง Nationwide สูงสุด ห้าจุดเจ็ดห้า ส่วนเรตติ้ง Bangkok ทำลายสถิติได้ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เรตติ้ง สิบห้า บวก วี ยู ทำถึง เก้าจุดสามหนึ่ง ยอดดูสดออนไลน์พุ่งสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคน ยอดดูย้อนหลังผ่าน สาม พลัส ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านวิว เรตติ้งปังกระแสจึ้งขนาดนี้ งานมอบรางวัลใดๆต้องเข้าแล้ว